สวัสดีครับ พบกับผมงานช่างใครก็ทำได้ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพามาดูแนวทางการซ่อมสว่านโรตารี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสว่านของ Makita รุ่น เอช อาร์ สองสี่สองสี่หกศูนย์ พี นะครับ ตัวนี้จะเป็น สอง ระบบนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากร้านขายของเก่านะครับ ผมไปซื้อมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คแล้วก็ซ่อมกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปเราต่อไปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ และนี่จะเป็นหน้าตาของสว่านโรตารี่ Makita นะครับ รุ่นนี้จะมี สอง ระบบนะครับ จะมีเจาะแล้วก็ เจาะกระแทกนะครับ ไม่มีโหมดสกัดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการรื้อเช็คแล้วก็ซ่อมนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะแบ่งเป็น สอง อี พี นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะแล้วก็ตรวจเช็คก่อนนะครับ ว่าซ่อมเสียจุดไหนบ้างนะครับ แล้วก็ ส่วน อี พี ที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบนะครับ ถ้าทำเป็น อี พี เดียว ผมกลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะเช็คกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ในการแกะเริ่มเช็คนะครับ สว่านแบบนี้นะครับ ไม่มีสายมานะครับ ผมจะแกะ เช็คตรงสวิตช์ก่อนนะครับ แล้วก็เช็คดูทุ่นก่อนที่จะไปดูระบบกระแทกนะครับ ผมจะเช็ค ดูระบบไฟฟ้าก่อนนะครับ ว่ามัน สามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับ ผมจะไม่ต่อสายแล้วก็ไปเสียบดูนะครับ แบบนั้นมันจะ เสี่ยงเกินไปนะครับ แบบว่าถ้าเกิดว่าทุ่นมันช็อตหรือว่า ฟินคอยมันช็อตนะครับ มันจะทำให้เสียหายไป มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการแกะเช็คก่อนนะครับ อของ Makita นะครับ จะมีอยู่น็อตอยู่สามจุดนะครับ เป็นน็อตสำหรับ service แปลงถ่านนะครับ จะดึงชุดหลังออกมานะครับ เดี๋ยวจะ แกะสามตัวนี้ออกก่อนนะครับ ของ Makita นะครับ จะเป็นน็อตแบบ สี่แฉกนะครับ แต่จะใช้ไขควงปากแบนจะ ขันง่ายกว่านะครับ น็อตจะเป็นลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หัวข้างหนึ่งจะผ่านะครับ แต่มีสี่แฉกนะครับ หลังจากขันน็อตออกทั้งสามตัวแล้วนะครับ ให้เราค่อยๆดึงด้านหลังออกมานะครับ มันก็จะดึงออกมา แบบนี้นะครับ สังเกตเบื้องต้นนะครับ ว่าแปลงถ่านก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ มันน้อยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะแกะเช็คทุ่นอีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะเช็คตัวสวิตช์กันก่อนนะครับ ว่ามันปกติหรือเปล่านะครับ เราจะทำการเช็คไปทีละหนึ่งอย่างนะครับ เช็ค ตัวนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะมีสายไฟเข้าสองเส้นนะครับ แล้วก็สายตรงไปฟีนคอยนะครับสองเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเช็คตรงสวิตช์ดูก่อนนะครับว่าเสียหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยตัดสายออกนะครับแล้วก็ค่อยบัดกรีต่อเข้าไปใหม่นะครับ ผมจะใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ตั้งโหมดไปที่ย่านเสียงนะครับ มันจะเป็นโหมดที่วัดง่ายที่สุดนะครับ ผมจะเช็คคู่ที่สายไฟเข้าก่อนนะครับต้องไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นลายกับนิวตันนะครับมันจะไม่ชนกัน นี่นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาเช็คขั้วสายนะครับ มันจะเป็นคู่นะครับเราต้องเช็คเป็นคู่นะครับ เราเราก็เสียบไว้ที่ขั้วที่ออกจาก ฟินคอยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็สายไฟเข้านะครับ เสียบไว้แบบนี้นะครับแล้วก็กดสวิตช์นะครับ กดแล้วดังนะครับพอเราปล่อยแล้วมันดับนะครับ เช็คแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็เช็คแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้จะดังนะครับเพราะว่ามันจะต่อถึงกันนะครับมันเป็น นิวตันนะครับมันก็จะถึงกันแต่มันจะตัดอยู่ฝั่งเดียวนะครับตัดเส้นนี้นะครับ สวิตช์บางรุ่นก็จะตัดทั้งสองฝั่งนะครับแต่บางรุ่นก็จะตัดฝั่งเดียวนะครับ แสดงว่าสวิตช์ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ แกะสวิตช์ออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแกะ ตัว ทุ่นแล้วก็ชุดกระแทกออกนะครับว่า มันปกติหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับเราตัดปัญหาไปเลยนะครับเรื่องสวิตช์นะครับก็ทำงานได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการตัด สายมันออกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการแกะตัวแปลงถ่านนะครับ แปลงถ่านจะมีอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นลานอยู่นะครับ เกี่ยวไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ แปลงถ่านมันออกมานะครับ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับแปลงถ่านหนึ่งข้างนะครับแล้วก็ ฝั่งด้านนี้นะครับให้เราหันตัวร่องแปลงถ่านให้ตรงกับร่องนี้นะครับมันจะออกมาได้นะครับ นี่ครับแปลงถ่านก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ถอดแปลงถ่านเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการ เช็คถอดดูทุ่นนะครับ ว่ามันเสียหรือเปล่านะครับจะทำการถอด แต่มีน็อตสี่ตัวนะครับ ของ Makita นะครับ เวลาถอดออกมานะครับ มันจะติดออกมาจากทุ่นแบบนี้นะครับ เราดึงเราดึงไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันจะติดน็อตอยู่ตรงตรงหัว ชุดโรตารี่นะครับ มันไม่เหมือนของบอสนะครับ หรือว่าของยี่ห้ออื่นนะครับ บางรุ่นก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นหน้าตาของ ขดลวดฟินคอยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่ไหม้นะครับ เพราะว่ามันยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะออก แล้วก็เช็คดูอีกทีนะครับ ผมจะแกะออกทั้งหมดนะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็นำไปล้างนะครับทำความสะอาดแล้วก็ประกอบกลับคืนนะครับ ท่านใดได้มานะครับ ไม่มีสายหรือไม่มีอะไรนะครับ ให้ทำการเช็คดูให้ละเอียดก่อนนะครับ เผื่อว่าเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วก็จะ ทำให้มันเสียหรือมัน เสียหายไปมากกว่าเดิมนะครับ เวลาถอดนะครับ ก็ดูด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีตัวล็อก ฟินคอยด้วยนะครับ จะมีด้านล่างด้วยครับ จากนั้นนะครับ นี่ จะมีแหวนรองลูกปืนอีกหนึ่งตัวนะครับย้ายหายนะครับ จากนั้นนะครับทำการเคาะออกมานะครับ เวลาเคาะออกมานะครับให้เราดูสายด้วยนะครับ ว่ามันติดอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะถอดชุดแปลงถ่านออกก่อนนะครับ นี่คือรางแปลงถ่านนะครับ มันก็จะมีตัวกลับทางหมุนด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเสียบนะครับ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการมาร์กไว้นะครับ มันออกมาแบบนี้นะครับ ผมก็จะเขียน ตรงนี้นะครับ เขียนตัว เอ็ม ไว้นะครับ มันจะได้ตรงกับโลโก้ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะไม่มีโลโก้นะครับ มาร์กที่เราเข้าใจนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาใส่กลับให้เราใส่กลับไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาวัดตัว นี่ว่าผมจะทำการวัดนะครับ มันจะเป็นคู่นะครับ คู่นี้จะถึงกันนะครับ แล้วก็สองคู่นี้จะไม่ถึงกันนะครับ มันจะถึงกันแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้แสดงว่าฟินคอยไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูนะครับว่ามันจะข้ามขั้วหรือเปล่านะครับ แบบนี้ไม่ดัง แต่นี้ต้องไม่ดังนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ข้ามไม่ข้ามขั้วกันนะครับ เดี๋ยวมาวัดลงโครงกันนะครับ ว่าลงโครงหรือเปล่านะครับ ไม่ลงโครงทุกคู่นะครับ สรุปว่าฟินคอยตัวนี้นะครับ ดีนะครับ ไม่ได้เสียนะครับ เดี๋ยวเราเก็บตัวฟินคอยนี้ไว้ก่อนนะครับ อย่าให้มันหล่นหรือว่ามันกระแทกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าตรงนี้ เขาจะเคลือบน้ำยาไว้นะครับ ไม่ให้มันเสื่อมหรือว่าเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คทุ่นกันเลยนะครับเช็คทั้งแบบนี้เลยนะครับ เช็คทุ่นก็เหมือนเดิมนะครับตั้งย่านวัดเสียงนะครับแล้วก็วัดเป็นคู่นะครับ ยังไม่ได้ขาดนะครับทุ่น ผมเคยสอนเช็คทุ่นไว้ในคลิปซ่อมหินเจียแล้วนะครับก็เช็คทุ่นเหมือนกันเลยนะครับ ทุ่นตัวนี้ผมคาดว่าดีนะครับเพราะว่าหัวคอมยังไม่สึกนะครับ แล้วก็ตรงอ่า ตรงลวดอะไรก็ยังดีอยู่นะครับ และลูกปืนหลังก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเช็ค ตัวชุดโรตารี่นะครับชุดอ่าชุดกระแทกด้านในนะครับ หลังจากผมเช็คทุ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คตัว ชุดโรตารี่นะครับว่ามันยังปกติหรือเปล่านะครับ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ให้เราหาไขควงนะครับไขควงปากแบนก็ได้นะครับดันลงไปให้สุดนะครับแล้วก็หมุนไปข้างหน้านะครับ มันจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นร่องแบบ เล็กๆนะครับ ร่องอยู่ตรงนี้นะครับผมจะมาทำการ เอาไขควงนะครับดันลงไปให้สุดนะครับแล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับแล้วก็ทำการงัดขึ้นนะครับ นี่นะครับมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนโหมดนะครับ จากนั้นนะครับจะมาทำการถอดถอดหัวโรตารี่หัวที่ใส่ดอกโรตารี่ออกนะครับ จะเอางัดลูกยางตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับลูกยาง ถ้าท่านใดจะเปลี่ยนใหม่ก็มีขายนะครับลูกยางตัวนี้นะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่านะครับด้านในจะมีตัว เป็น แหวนล็อกอยู่นะครับให้เรางัดแหวน <coughs> ให้เรางัดแหวนตัวนี้ออกนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ แหวนล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะอยู่ด้านใน ล็อกตัวชุดนี้อยู่นะครับ นี่ครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีแหวนหนาอยู่นะครับ แล้วก็มันจะมีลูกปืนตัวล็อกอ่า ตัวล็อกไอ้ดอกโรตารี่อยู่นะครับให้เราเคาะลูกปืนออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับลูกปืนย่ายหายนะครับ แล้วก็จะมีแหวนบางๆนะครับอยู่แบบนี้นะครับ เวลาเราใส่นะครับมันก็จะมี ร่องอยู่นะครับ ตัวนี้จะขวางลูกปืนไว้ไม่ให้มันหลุดออกมานะครับ หลังจากเราแกะส่วนประกอบออกนะครับให้เราทำการกระแทกนะครับกระแทกหัวลงแบบนี้นะครับแล้วก็ ชุดเฟืองก็จะหลุดออกมานะครับ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีลูกปืนหล่นออกมานะครับจะเป็นลูกปืน ตัวเปลี่ยนโหมดนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปหา กระดาษมาลองก่อนนะครับ ข้างในก็จะเป็นจาระบี เลอะๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีลูกปืนตรงหัวเอ่อหัว หัวเกียร์นี่อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นลูกปืนเข็มนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ลูกปืน มันจะหลุดออกมาด้วยนะครับมันจะติดอยู่ที่เสื้อนะครับตัวนี้จะเป็นลูกปืนตัวเปลี่ยนโหมดนะครับ เมื่อถอดได้ในลักษณะหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการขันตัวล็อกอชุด โรตารี่นะครับหรือว่าชุดเปลี่ยนโหมดตรงนี้ออกก่อนนะครับ ผมจะใช้ หกเหลี่ยมเบอร์สามนะครับในการขันน็อต สองตัวนี้นะครับ เพื่อจะเอาทุ่นออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขันมันออกนะครับมันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับสองตัวนะครับ หกเหลี่ยมก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราขันออกทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับน็อตสองตัวออกแล้วนะครับ หลังจากแกะน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราดึงชุด ตรงนี้นะครับชุดโรตารี่นะครับหรือว่าชุดกระบอกสูบมันออกมานะครับ ข้างในก็จะมีลูกสูบอยู่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยดึงออกมาให้ดูนะครับ พอเราเอาชุดโรตารี่หรือว่าชุดลูกสูบตัวนี้ออกนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการถอดตรงนี้นะครับจะมีปิ้นล็อก นี่ครับจะมีปิ้นล็อกอยู่นะครับพร้อมสปริงนะครับ ให้เราทำการ งัด ตัวปิ้นล็อกตัวนี้ออกนะครับแต่ต้องระวังแม่สปริงมันดีดด้วยนะครับ นี่นะครับจะมีสปริงนะครับแล้วก็ ปิ้นล็อกนะครับ จากนั้นจะถอดชุด เปลี่ยนโหมดนะครับหรือว่าเปลี่ยนเกียร์ออกนะครับ นี่นะครับก็จะออกมาแล้วนะครับ นี่คือตัวเปลี่ยนโหมดนะครับ จากนั้นให้เราดึงตัวนี้ออกมาเลยนะครับจะเป็นชุด ชุดข้อเหวี่ยงนะครับจะเป็นชุดข้อเหวี่ยงของ ตัวสว่านโรตารี่นะครับแล้วก็จะมีลูกปืนอยู่ด้านหลังนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการดึงตัว ตัวทุ่นออกได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระบอกกระบอกสูบนะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับ ผมจะมาทำการถอดทุ่นออกจากตัวเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการถอดทุ่นตัวนี้ออกนะครับหลังจากถอดชุด โรตารี่ออกหมดแล้วนะครับผมจะใช้ไขควงนะครับเป็นไขควงปากแหลมนะครับ ใส่ในรูแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการตอก ใช้ค้อนตอกเบาๆนะครับเพื่อว่าให้บ่าลูกปืนหลุดออกจากตัวเสื้อนะครับ ก็นี่นะครับจะเป็นทุ่นของ Makita นะครับตอนนี้จะเป็นทุ่นแท้อยู่นะครับเพราะว่ามันจะตีตา Makita มาเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะมีซีลอยู่นะครับเป็นซีลกันน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเช็ค ตัวกระบอกกระบอกโรตารี่กันนะครับว่า มันเป็นรอยหรือว่ามันผิดปกติหรือเปล่านะครับด้านในจะมีลูกสูบอยู่นะครับ นี่ครับจะเป็นลูกสูบ ลูกสูบของปั๊มของโรตารี่นะครับ วิธีเช็คยางโอลิงนะครับให้เราบีบบีบดูนะครับว่า มันแข็งหรือเปล่านะครับหรือว่ามันฉีกหรือเปล่านะครับแล้วก็จากนั้นนะครับ ทำการใส่ลงไปในกระบอกดูนะครับ วิธีเช็คกระบอกโรตารี่นะครับ มันจะมีรูอยู่สองรูนะครับให้เราเอานิ้วอุดรูด้านล่างไว้นะครับแล้วก็ใส่ ตัว ตัวลูกสูบลงไปนะครับแล้วก็ทำการดันมันลงไปนะครับ ถ้ามันยังมีถ้ามันมีแรงต้านแบบนี้นะครับกดลงไปนะครับกดไม่ลงนะครับแล้วก็ดันขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงว่าชุดลูกยางหรือว่าชุดโอลิงมันยังไม่เสียนะครับ นี่ครับมีสองรูนะครับให้เราอุดรูล่างรูเล็กนะครับเอานิ้วโป้งอุดไว้นะครับ แล้วก็ทำการดันลงไปนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับมันจะดันไปไม่ลงนะครับ แสดงว่าชุด ลูกสูบยังดีอยู่นะครับชุดปั๊มนะครับ เพราะว่ามันจะทำงานอยู่ใน กระบอกตัวนี้นะครับ มันก็จะดันดันดันขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปกระแทก ตรงหัวตรงนี้นะครับ จะมีหัวอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับจะไปดันตรงที่หัวให้กระแทกไปที่ดอกนะครับ มันจะมีหัวสำหรับดันที่ตูดดอกสว่านนะครับ จากนั้นนะครับผมจะมาทำการเช็คร่องเฟืองนะครับ เฟืองก็ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็นี่คือชุดเปลี่ยนโหมดนะครับ ลูกปืนก็ไม่ได้แตกนะครับเดี๋ยวผมไปทำการ ล้างให้สะอาดแล้วก็เปลี่ยนจระบีใหม่นะครับ ให้เราเอานิ้วขูดดูนะครับว่า มันเป็นรอยลึกหรือเปล่านะครับแล้วก็ดูด้านในด้วยนะครับว่า มัน เออมันเป็นรอยหรือเปล่านะครับผนังนะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็ให้เราใส่ตัวกระบอกมันลงไปนะครับ แล้วก็โยกดูนะครับว่ามันมี การหลวมหรือว่าการคลอนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการหลวมการคลอนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ ไปทำการล้าง ให้ดีให้สะอาดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจระบีใหม่ แล้วก็นำมาประกอบใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ผมจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ ผมจะพามาดูการประกอบนะครับ การประกอบทุกชิ้นส่วนนะครับ ที่ผมได้รื้อออกไปนะครับ ลงไปใน เครื่องของ Makita นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชม อี พี หน้ากันครับว่าผมจะประกอบด้วยวิธีไหนนะครับ